นี่ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะที่บ้านที่เราอยู่ที่นอร์ทแคโรไลนาเนี่ย แต่ละบ้านเนี่ยจะมีหลังบ้านติดกับป่า แต่สังเกตไหมว่าเขาปลูกหญ้า เป็นหญ้าชนิดที่เรียกว่าหญ้า ไม่สูงอะนะเรียบร้อยมากเลย แล้วก็ทำป่าให้มันโล่งเพื่อไม่ให้ติดไฟ แล้วก็มีหลังบ้านติดติดกันไม่ต้องมีรั้วกั้น บางไปไกลๆบางแห่งก็อาจจะมีแต่ว่า หลายหลังเนี่ยไม่มีรั้วกั้นเลยสามารถที่จะเดินติดต่อกันไปมาได้ สะท้อนให้เห็นถึงมิตรภาพระหว่างกันเนี่ย ยังมีสูงมาก ดูแลโล่งตาสบายใจดีมากเลยเนี่ยแล้ววันนี้อากาศโชคดีมากนี่เราอยู่ในประเทศอเมริกานะซึ่ง บางที่เนี่ยร้อนมากๆเลยในวันเดียวกันเช่นแถวลาสเวกัสแถวดัลลัส แต่บางที่บางแห่งเมื่อเราเดินทางมาถึงที่ แคโรไลนาเนี่ยโอ้โหอากาศเย็นสบายเพราะอยู่ติดทะเลละ ค่อยมาทางทิศตะวันออกละ ให้มนุษย์เนี่ยจะเลือกอยู่ที่ไหนยังไงเนี่ยอยู่ที่ตัวเรา เราจะต้องคิดเปลี่ยนแปลงกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง กล้าที่จะปรับปรุงแล้วก็แม้แต่สถานที่ก็ต้องกล้าที่จะเลือก อย่า ติดที่อย่าอยู่กับที่เดิมๆ ถ้าที่ตรงนั้นไม่ดีพอก็เลือกที่ใหม่ นะ ก็ยังงงว่ามีคนไทยไปอยู่แถวภาคกลางร้อนๆตรงนั้นเยอะมากเลย ความจริงน่าจะบินมาอีกหน่อยเดียวก็มาอยู่ที่สบายๆอย่างนี้ละ เนี่ยตรงนี้สวรรค์เลยอะนะ เยี่ยมมาก